สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว แล้วก็อยู่กับแอน แล้วก็ช่อง Pida Channel นะคะ ตอนนี้แอบมาหลบแดดอยู่ วันนี้เรามาเปิด Vlog Week นอกสถานที่กันที่ย่านเมืองเก่านะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าคลิปนี้เกิดจากที่เราไปเห็นน้องๆเบมอนเขามาไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมอุ๊ยหัวปิว แล้วเขาก็ใส่ชุดไทยเที่ยวแล้วแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะ เราก็เลยชวนเพื่อนนะคะมาใส่ชุดไทยเที่ยวกันวันนี้1วันนะทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าตามรอยเกาหลีเที่ยวนะ ไม่ใช่เกาหลีตามรอยคนไทยนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่วัดลาดบพิตรก่อน ก็
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเฟื่องนคร
ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะมาตอนเย็นทุกคนตอนเช้าไม่ไหว เพราะว่าตื่นไม่ไหว แล้วก็ถ้ามาสายอะเดี๋ยวมันจะร้อนมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนมากกำลังจะเดินไปคาเฟ่ชื่อว่าอิ่มในเมือง คือเราไปเห็นว่ามันเป็นคาเฟ่ที่เหมือนแบบมันจะอยู่ข้างลาดบพิตรเลย แล้วก็มองออกมาถ่ายรูปจากในคาเฟ่ก็คือจะเห็นวัดด้วยอะไรเงี้ย มูดก็คือน่าจะดีแต่ว่า ตอนนี้ เหมือนฝั่งโน้นเหมือนจะมืดๆกลัวมากว่าฝนจะตกนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือแดดร้อนมากทุกคน คน ไม่ได้ถึงไหนเลยฝนโปรยตอนนี้คือฝนลงแล้วนะคะปอแปะปอแปะ โอ้ยเราจะไม่ได้ถ่ายรูปหรอวันนี้ฮะอุตส่าห์มาตั้งไกล ก็ฝากกด ไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอกำลังใจเก่งขอกำลังใจทุกคลิป แต่ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe คือฟ้ามืดมาแล้วว่า เราจะได้ถ่ายรูปไหมวันนี้ หรือว่าทริปจะล่มนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอกำลังใจทุกคลิป นี่เราได้โต๊ะแล้วเป็นวิวเขาก็จะมองเห็นวัดแบบนี้นะทุกคน ถ้าทานอาหารก็คือขึ้นมาชั้น2ได้นะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้คนไม่เยอะ ผู้ร่วมขบวนการ เหยื่อในวันนี้ ที่ถูกหลอกมา
โอ้
เมนูอะไรก็ไม่รู้ สปาเกตตี้แต่ว่าจานเขาสวยมากดูดิพรีเมียมสุด
สิ่งนี้คือ salted
แล้วก็อันนี้ salted caramel
ลาเต้
ลาเต้ ในเวลา5 โมงเย็น <laughs> ยังไม่ใช่กี่โมงเลยบ่ายสอง
ยัง ได้อยู่ได้อยู่
สปาเกตตี้แข็ง มัวแต่ถ่ายสิ่งที่เราคือมัวแต่ถ่ายนานเกินไปสปาเกตตี้แข็งเวอร์ ชีวิต บล็อกเกอร์มันไม่ง่ายนะ ผิดไปหมด แข็ง อร่อย แต่ว่าเส้นมันแข็งไปแล้วไงมันโดนลมนาน
คำเตือนของเรื่องนี้คือ
กินก่อนอย่าเพิ่งถ่าย ชีวิตบล็อกเกอร์ก็คือไม่รู้จะได้กินตอนไหนตอนนี้ <laughs> ถ่าย
เออมันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ก็คือถ่ายรูปอยู่ไม่ได้ไปสักทีกับวัดกับการแต่งตัวกับชุดไทย
ชุดไทยชุดบอกเลย
นี่
มุมไหน
ค่ะตอนนี้ก็คือนั่งมาเป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วเพราะว่า ร้านมันแบบว่าสวยมากทุกคนแสงดีมุมดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือถ้ามาตอนเย็นนะคนไม่เยอะนะสามารถแบบว่านั่งได้ชิลๆก็เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่ไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้บ่าย 3แล้วเดี๋ยวเรารีบไปเช่าชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน โอ้ยนี่ร้าน ตอนนี้ก็ยังร้อนเหมือนเดิมเป็นเวลา3 โมงกว่าแล้วนะคะฟ้าสวยมากทุกคน ตอนนี้ทำอะไรคะ
อันนี้เราจะหารถแท็กซี่ไป ท่าเรือท่าเตียน
<laughs> ท่าเรือ
ใช่
พาเธอมาตามรอยน้องๆเมมอนโอเค เพราะว่าเราอ่ะไปเห็นน้องเบมอนใส่ชุดไทยแต่น้องเขาใส่แล้วน่ารักไงเราก็เลยแบบหน้าเหนื่อยมากเลยหน้ากูเนี่ย
โอเค
จะมาตามรอยใส่ชุดไทยแบบน้องเบมอนวันนี้เธอจะใส่ชุดไทยกับเราไหม
ขอดูก่อน
แต่ว่าหน้าแน่นมาแล้วนะ แต่ว่าหน้าแน่นมาแล้วแต่ดูก่อนว่าใส่ไหมเอ๊ะยังไง
เล่นตัวนี้จริง
ตอนนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถ่ายชุดทันไหมเพราะว่าตอนนี้คือบ่าย 3กว่าแล้วแล้วก็จะต้องไปนั่งรถนั่งเรือข้ามฟากอีก จะบอกว่าน้องเบมอนนะขอเมาน้องเบมอนก่อนได้ปะเธอได้ดูไหม เฮ้ยตอนแรกอะ แอนก็ไม่ได้ดูแต่ว่ามาก็คือดูเป็นเหมือนแบบอันคัด
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ให้เธอเพราะว่าเสียง background เป็นแบบคุณพี่แท็กซี่ เมาแข่งกัน เดี๋ยวเราคัดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเมาใหม่
มาใหม่มาใหม่
ยืนตรงไหนได้ เรามาถึงค่ะ wat arun
เย่นี่ ถึงแล้วแป๊บเดียว
เฮ้ย แต่ว่าถ้าตอนเย็นอ่ะแล้วแบบแสงพระอาทิตย์สวยๆอ่ะน่าจะดีอ่ะ feel สวย แล้วก็วันนี้คนไม่เยอะมาก มีเรือ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเรือ รูปเหรอวิดีโอ ร้อนอ่ะ
ป่าถึงแล้ว
มันร้อนมากเลย
ป่ะ
ลายนี้ก็น่ารัก ทุกคนอันนี้มีความแบบพาสเทลมากเลยอ่ะ ดูดิ สีพาสเทลมากทุกคน minimal cute ๆอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรนะทรงกระบอก
ใช่
อันนี้ก็แบบ
ส่งกระเบน
แม่หญิงวาด <laughs> หญิงวาด สวย อันนี้ก็สวย สุดท้าย มีความพาสเทลสุดๆ ถ้าเดินทะลุซอยข้างวัดมาก็จะเจอตรงนี้เต็มเลย ตอนนี้คือเป็นแม่หญิงอ่อม อ่อมแล้วคืออ่อมละ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ตอนนี้ก็คือข้างในนี่คือแบบฉ่ำ ฉ่ำแล้วนะคะ มันสวยทุกร้านมันต้องมีความแบบตั้งใจเลือกเนาะ ต้องตั้งใจหาแบบตั้งสติในการหาก่อน เพราะว่าสวยทุกร้านเลย
โอรสก็สวย
เทลเราอยากได้สีแบบแนวพาสเทลพาสเทล โทนชมพูฟ้าอย่างงี้ เออโอ้โหใหญ่
ไม่ค่ะ เป็น free size ค่ะ ไม่ใหญ่
เขาแสดงว่าใส่เขา
อ๋อเขาเป็นทบๆเหรอ
ก็เป็นสบาย
อ๋อ อุ๊ยอันนี้ก็สวย
เป็นกระโปรงทบ
อ๋อ เขาเป็น free size ก็คือไซส์เท่าไหนก็ใส่ได้หมดใช่ไหมคะ
มันมี M L แล้วก็ medium
อ๋อ เดี๋ยวเราขอไป เลือกก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ เลือกไม่ถูกมันเยอะมาก แล้วก็มาเจอกันอีกที มาเจอกันอีกทีตอนแปลงร่างเป็นแม่หญิงแล้ว ออนสีนี้ก็น่ารักนี่ สีเหมือนน้องอายอน เอ้ยไม่ใช่อายอน น้องอารึม อารึมจะใส่สีนี้ สีแบบ turquoise แล้วน้องใส่ไล่สีอะสวยมาก เราก็เลยพยายามจะหาแบบ ombre เหมือน <laughs> น้องเบมอนนะคะ สีนี้ก็สวยทุกคน คือแล้วแต่ชอบเลยตอนเนี้ย เป็นสีแบบสีน้ำทะเล มิ้นมิ้น แล้วก็สีของน้องโรล่าก็คือสีฟ้า สีฟ้าไล่
ก็คือมีการแต่งตามเบมอนเวอร์เพราะว่า ฉันจะ เนี่ยฉันอยากได้สีโทนไล่ๆอย่างนี้ก็น่ารักเออเนี่ยอ่อนนะคะเนี่ยอันนี้ก็เธอ เอออันนี้ก็สวยใช่อันนี้ก็สวยเนาะนี่ก็สวยเนาะเธอ
นี่ two-tone นะ
เออสวยหมดเลยอะตาแตกมากร้านนี้ อันนี้สีเดียวกันปะคะสีเดียวกันเนาะ ดูดิเธอดูดิสีมันสวยนะ
อ่ะเอ้ยอันนี้สวยนี่สวย
สวิตสุดฤทธิ์อันนี้สวยกว่าเออ
ใช่
อันนี้สวย
เราใส่ได้ไหมมีไซส์เราไหม
ดูแพงอุ้ยสีนี้ก็สวย
มัน free size พี่
สีนี้ก็สวย ร้านนี้นะคะ ถุงสวยมาก มีความแบบไล่ไล่สี รอแต่งตัว อันนี้คือชุดของเรา นี่คือที่เราเลือกมา2สีเลย เดี๋ยวให้เขาลองใส่ให้ว่าสีไหนสวยกว่า มีปิ่นด้วยทุกคน มีน้องปิ่นด้วย ในนี้ก็เราอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีคนแต่งให้ แล้วเราก็แต่งเสร็จแล้ว
โอเค
ในเวลาอันรวดเร็ว
โอเค
เราต้องเอาไป
ใช่
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ครึ้มมาก เราใช้เวลาแต่งตัวแบบเร็วมากทุกคน เพราะเขาแบบชุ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 บโปร มีหน้าที่หมุนตัวตามอย่างเดียว เป็นไงคะ
ระวังนะ
นี่ แม่หญิง แม่หญิง หญิงทรงวาด
ชื่อทรงวาดใช่ไหม
ชื่ออะไร อันนี้แม่หญิงอะไรคะเนี่ย แล้วก็ชุดที่เราเช่านะคะร้านนี้ 200 แต่ว่าเขาไม่มีพวกแบบกระเป๋าให้ มีแค่พวกอ c เซสซอรี่นะคะ แล้วก็เสียค่าทำผมต่างหาก ถ้าเช่าชุดอย่างเดียวก็คือ 200 บาท ทุกคนตอนนี้คนเพียบเลยข้างใน ครึบคน เราต้องหามุมของตัวเองแล้วล่ะไปะ ความมืดไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแต่งรูปเอานะคะ ตอนนี้คือคนเยอะมาก ต้องหามุมของตัวเองนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าจะไม่ถ่ายสูงแล้วก็ถ่ายเตี้ยๆนี่แหละ สักตรงหนึ่ง นู่น
อ๋อ
ถ้าอยากไม่มีคนต้องขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวหาสักมุมหนึ่งเอาตรงไหน
เอาไปฝั่งนู้นไหมเดินอ้อมไป ขอบนี้เดินอ้อมไปฝั่งนู้น
อ้อมไปทางนู้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้แบบ activity การใส่ชุดไทยอ่ะ การใส่ชุดไทยเที่ยวอ่ะ คือมามาก ถ่ายรูปสู้ฝนสุดๆ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะ อยากจะไปถ่ายแบบอย่างเงี้ย ขึ้นบันไดไปยืนตรงบันไดอย่างงี้ไหมมุมเดินบันไดอ่ะ ไปถ่ายแล้ว
อันนี้วิดีโอเหรอ เดี๋ยวเดินนะ จะตกลงมาก่อนวะเนี่ย เล่นเขา อ๋อใช่โอ้โห นี่หมุนดิเฮอราเฮอรา
ข้างหลังทำไมมันมี iPhone เนี่ย ยุคท่านมี iPhone แล้วหรือ
สนิเกอร์
มึง
ใส่กับสนิเกอร์ เห็นนะ
เห็น
โอเค
สวยดี
ร้อนมาก
กิจไอติมของเราไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าภารกิจถ่ายรูปเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเมมเต็มแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์เมมก่อนนะ แล้วก็เอาชุดไปคืนนะคะ สู้ชีวิตมากเพราะว่าคนเยอะอ่ะเนาะ
ใช่
คนเยอะแล้วก็ร้อน ยม อ่อม
อ่อมมากยมมาก
อ่อมมากตอนนี้คือสภาพแม่หญิงคืออ่อมมาก จะต้องกลับ เอาชุดไปคืนวางละ แล้วก็กลับสู่สามัญชน แต่จะบอกว่า
คนเยอะมาก
ดีถ้าแบบมาตอนเย็นๆมันก็ไม่ร้อนเนาะแต่ว่าวันนี้ที่เรามามันฟ้ามันครึ้มนะคะ
ใช่
มันมืดก็จะต้องมีความแบบว่าไปแต่งรูปเอาเองอย่างนี้ แล้วก็อดกินไอติมด้วยเสียดายมากนี่ข้างหลังเรา
ใช่ อืม
ปิดแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาก่อนเที่ยงถึงจะมี ถ้ามาหลังเที่ยงก็อาจจะแบบว่าเกลนะคะ เดี๋ยวเราชุดไปคืนแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะไปไหนต่อ แม่หญิงตีนเปล่า ก็คือถ่ายรูปกันจน
รองเท้า
รองเท้า
เปิดเปิง
พังกระจุย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
อังกอร์ อยู่ก็เป็นผู้ประสบภัย ค่ะก็คือฝนตก เราไปไหนด้วยกันฝนตกตลอดเลยนะ
เรียบร้อย
ตอนไปสิงคโปร์ก็ตก
เออใช่ฝนตกวันสุดท้าย
ผู้ประสบภัย เป็นผู้ประสบภัยแทนละตอนนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วจะได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากมากเลยแบบโอ้ my god
เราจะรอดไหม
แม่หญิงสองคนนั้นหายไปไหนแล้ว แม่หญิงคนงามเมืองสองคนนั้นได้หายไปแล้ว ตอนนี้มีแต่เหลือแต่แม่หญิงผู้หิวโหย
คลื่นแบบคลื่นน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ ลมแรงมากเลยอ่ะ แล้ว1 2 3มันตกเลยนะ
เออจริง
ตกแบบตกเลย ไม่มีเปาะแปะอะไรทั้งสิ้น
เปียกทันทีทันใด
ท่าเรือปิด1 ทุ่มนะคะ สิ่งที่คิดคือมาถ่ายแบบพระอาทิตย์ยามเย็น แล้วก็เห็นพระปรางวัดอรุณ แต่ตอนนี้สิ่งที่ได้คืออะไรคะ ผู้ประสบภัยดักน้ำ โอ้ยข้างๆนี่คืออะไรนะ โอ้ โอ้ พายุ
เจ้ามาส่งไฟโกนะ
โอ้ยสภาพ ถ้าเราช้ากว่านี้อีกเที่ยวเดียวอ่ะ เรากลับไม่ได้นะ
ไม่เราก็นั่งแท็กซี่ไงก็นั่งอยู่ตรงท่านั่นแหละ
เอ้ยแท็กซี่ก็ไม่น่าจะมีอ่ะ ขนาดเนี้ย
ไม่มันออกไปข้างนอกได้แต่ว่า
นี่ป้าโพท่าเตียน
ใช่ใช่
โอเค <laughs> แบบรอดชีวิตหวุดหวิดมากเพราะว่าตกแรงมาก
มาเราจะไปร้านนี้กัน
เรากำลังจะไปร้านนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู โอ้โห หัว จะมาหลบฝนกันที่นี่แล้วก็กินข้าวนะคะ โป๊ะท่าเตียน อันนี้คือทางขึ้น
รอดแล้ว
รอดแล้วหลังจาก
จากผู้ประสบภัย
โดนผ้าดำคลุมหน้ามา
ตอนนี้ก็คือรอนั่งไม่มีที่นั่ง
ใช่
แล้วก็ไปไหนไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้
ไปไม่ได้ ก็ต้องนั่งรอ
งงมากคนอื่นเขามาเที่ยวอะไรกันอะไอติมก็ไม่ได้กิน ลูกก็มืด
แล้วเราก็สั่งโป๊แตก นี่โป๊แตกกับฝนตกตก
นี่ <laughs>
แซ่บ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปใส่ชุดไทยตามรอยเบมอนของเรานะ <laughs> ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จไหม
ได้นะได้นะเออได้รูปสวยๆได้ดูวัด
ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็คือแบบว่ารีบแบบว่ามีความรีบเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้กินไอติมนะคะใครมาแล้วแบบมาเร็วหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะได้ไปกินไอติมอยู่เนาะ
อืม
ก็ถ้าใครนะคะหา activity ทำแล้วจะบอกว่าตอนนี้คือการใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปอะจะบอกว่าฮอตฮิตฮิตมากคือ่แบบคนมาถ่ายรูปเยอะมากเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช
<laughs> ซื้อพูดอะไรวะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะหา activity ทำอะไรอย่างเงี้ยการแบบว่ามาใส่รูปมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ใช่
น่ารักดีนะคะเป็นแบบ
น่ารักดีน่ารักดี
คือทีแรกอะอย่างจอยอะก็ไม่ได้คิดว่าจะใส่ใช่ปะแต่พอมาเห็นชุดอะคือชุดมันน่ารักจริงๆทุกคนคือสีชุดมันสวยมากแล้วคือเห็นแล้วอยากใส่อะเอาเป็นว่าก็เช่าชุดถ่ายรูปอะไรกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมาเป็นแบบครอบครัวก็ได้หรือว่ามากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ใช่ร้อน อืม ใช่
ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าใครชอบ vlog นี้หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะวันนี้เราก็ปิดคลิปกันที่ background นี้ เป็นแบบร้านข้าวนะคะที่มี มองเห็นวัดอรุณด้วย ปิดคลิปวันนี้ บาย
กลับมาถึงบ้านแล้วเป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะเลยนะคะ หน้าเรา นี่ ก็ยังถือว่าโอเคนะ สู้ชีวิตมากเพราะว่าวันนี้เจอทั้งแดดทั้งเหงื่อทั้งฝุ่น ก็แถมตอนเย็นคือฝนตกด้วยตากฝนมาแล้วด้วยอย่างหนักมาแล้วหนึ่งกลุ่มนะ ก็ถือว่าโอเคนะ อยู่ๆก็มารีวิวรองพื้นเฉย นี่ให้ทุกคนดูว่ามันก็ได้อยู่